เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่มันประเทศไทย นี่มันแผ่นดินไทยนะเว้ย ไม่ให้เข้า ไม่ให้เข้า เข้ามาทำไม ไม่ให้เข้า ไม่ให้เข้าครับ ไม่ให้เข้า ถอยไป ถอยไป
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกท่านพบกับผมนนท์ นาวินอีกเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ผมจะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวเหตุการณ์ที่น้องทหารคนหนึ่งได้เข้าไปขวาง ไม่ให้ทหารของกัมพูชาหรือว่าทหารของเขมรเข้าไปในพื้นที่ของประเทศไทย เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญ พี่น้องในโลกออนไลน์ในโลกโซเชียลนะครับก็มีการนำคลิปออกมาเผยแผ่สู่สาธารณชนนะครับเป็นคลิปที่ค่อนข้างจะไวรัลพอสมควรนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้องทหารคนนี้นะครับไม่แน่ใจว่าไปกินดีหมีไปกินดีเสือมาจากไหนทำไมจึงมีความกล้าหาญบังอาจที่ขยับเข้าไปขวางหน้าทหารของกัมพูชานะครับซึ่งขณะนี้ในโลกโซเชียลมีการหยิบยกนำประเด็นนี้มาพูดมาคุยแล้วก็มายกย่องมาชมเชยนะครับทีนี้ผมก็พยายามไปเกาะติดข้อมูลข่าวสารทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นว่ามันเกิดขึ้นที่ไหนสถานการณ์ในขณะนั้นมันเป็นอย่างไรนะครับผมก็ได้ไปค้นคว้าไปค้นหาแล้วก็นำมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังกันเรื่องราวเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นบริเวณหลักเขตที่ 32 ตำบลทับเสด็จอำเภอตาพระยาของจังหวัดสระแก้วนะครับซึ่งคลิปดังกล่าวเนี่ยมันเป็นคลิปที่ทหารของกัมพูชา พยายามเข้าไปห้ามปรามทหารของฝ่ายไทยไม่ให้เก็บกู้วัตถุระเบิดในพื้นที่โดยทหารของกัมพูชาเนี่ยพยายามอ้างบอกว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยยังไม่ได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบว่าอย่างนั้นแต่ทางฝ่ายไทยเนี่ยเขาก็พยายามพูดคุยพยายามเจรจาพยายามปรามบอกว่าพื้นที่ซึ่งหน่วยปฏิบัติการเก็บกู้วัตถุระเบิดเขากำลังปฏิบัติภารกิจอยู่เนี่ยมันเป็นอาณาเขตของประเทศไทยนะครับแต่ว่าทางฝากฝั่งของ ทหารกัมพูชาหรือว่าทหารของเขมรเนี่ยนะครับพยายามที่จะเข้าไปให้ถึงตัวหน่วยปฏิบัติการเก็บกู้วัตถุระเบิดซึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิดอยู่ในพื้นที่นะครับทหารซึ่งเป็น ทหารของหน่วยเฉพาะกิจตาพระยากองกำลังบูรพาของกองบัญชาการกองทัพภาคที่1นะครับน้องก็ได้ขยับเท้าแล้วก็ไปขวางหน้าในคลิปเลยพี่น้องในคลิปเลยนะครับก็ทำความไม่พอใจให้กับทหารของกัมพูชานะครับพูดง่ายๆบอกตรงๆเกือบนะครับเกือบจะได้ฟาดปากกันพี่น้อง เพราะว่าอะไรเพราะว่าทหารของกัมพูชาเนี่ยนะครับคือไม่รู้เหนือไม่รู้ใต้ อยู่ๆก็เข้าไปปรามไม่ให้ทหารของฝ่ายไทยเก็บกู้วัตถุระเบิดซึ่งในพื้นที่เนี่ยนะครับมันมีปัญหาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ตำบลทับไทยตำบลทับเสด็จตำบลหนองแวงตำบลตาพระยาพวกเนี้ยพี่น้องมันเป็นพื้นที่ซึ่งอยู่ติดกับตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งผมเคยไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ผมก็พอที่จะรู้นะครับพอที่จะนึกภาพออกว่าพื้นที่ตะเข็บชายแดน แถบนั้นมันเป็นแบบไหนมันเป็นอย่างไรทางด้านทิศตะวันออกเนี่ยนะครับก็คือฝากฝั่งของกัมพูชาไม่มีภูเขาพี่น้องนะครับส่วนมากมันก็เป็นสวนเป็นไร่เป็นนาของชาวบ้านในแต่ละปีเนี่ยชาวบ้านของฝ่ายไทยก็จะออกไปทำไร่ทำสวนทำนาแล้วก็ไปเจอกับกองกำลังทหารของกัมพูชาหรือว่าทหารของเขมรนะครับลูกหลานของพญาละแวกเนี่ยแหละพี่น้องเข้ามาห้ามปรามบางครั้งบางโอกาสก็มายิงปืนขู่กันบ่อยครั้งพี่น้องแต่ว่ามันไม่เป็นข่าวดัง ถามว่าทำไมผมรู้เพราะว่านะครับผมก็มีเครือข่ายข่าวในพื้นที่อำเภอโคกสูงบ้านโนนหมากบุ่นบ้านกุดผือบ้านหนองจานในพื้นที่แถบนั้นผมยังมีพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ตำบลทับไทยเนี่ยก็พอมีพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องอยู่ในพื้นที่เขาก็ส่งข้อมูลนะครับบางครั้งบางโอกาสเนี่ยตำรวจตระเวนชายแดนของกัมพูชาเนี่ยนะครับก็เอามายิงปืนขับไล่พี่น้องประชาชนคนไทยที่ออกไปทำสวนทำนาทำไร่บางครั้งบางโอกาสมันก็ไม่เป็นข่าวพอไม่เป็นข่าวปุ๊บนะครับพี่น้องในโลกออนไลน์ในโลกโซเชียลเนี่ยก็ไม่ได้ให้ความสนใจนะครับแต่เรื่องราวเหตุการณ์ที่มันมาโด่งดังในโลกโซเชียล คลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้ยกย่องชมเชยนะครับน้องทหารท่านหนึ่งนะครับซึ่งผมก็บอกว่าไม่รู้ละไม่ว่าจะเป็นนายสิบนายจ่านายร้อยนายพันก็แล้วแต่นะครับถือว่าพวกท่านเนี่ยเป็นรุ่นน้องของผมเพราะว่าผมเนี่ยเกษียณอายุราชการเป็นที่เรียบร้อยนะครับพวกท่านยังรับราชการอยู่เนี่ยนั่นก็หมายว่าท่านเป็นรุ่นน้องของผมอายุน้อยกว่าผมแต่ผมยกย่องผมชื่นชมนะครับในวีรกรรมของท่านคลิปก่อนนะครับก็เป็นคลิปที่ทางทหารของฝ่ายไทยโดยหน่วยเฉพาะกิจตาพระยากองกำลังบูรพาของกองทัพภาคที่1นี่แหละครับนะครับที่ไป บอกว่าอย่าชี้หน้าอย่าชี้หน้าแล้วก็สั่งให้ไปรื้อเพิงพักไปรื้อสวนผักออกแล้วก็บอกว่าทางทหารของกัมพูชาเนี่ยลุกล้ำอาณาเขตของประเทศไทยซึ่งขณะนี้ฝ่ายทหารเนี่ยเขาก็ได้ส่งเรื่องประท้วงไปแล้วว่าอย่างนั้นนะครับวันนั้นผมก็ขอยกย่องขอชมเชยแล้วก็มีน้องๆในพื้นที่เนี่ยนะครับก็มากล่าวขอบคุณผมบอกว่าขอบคุณพี่นนท์ครับที่นำคลิปของผมเนี่ยออกไปเผยแผ่ว่าอย่างนั้นนะครับผมยินดีผมเต็มใจนะพี่น้องทหารนะครับไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตกก็แล้วแต่หากท่านมีข้อมูลข่าวสารใดๆเนี่ยผมยินดีที่จะนำเผยแผ่สู่โลกออนไลน์สู่โลกโซเชียลนะครับแล้วก็คลิปที่มันเป็นไวรัลอยู่ขณะนี้ก็เป็นคลิปที่ทางทหารของฝ่ายไทยขยับยึกไปขวางหน้าทหารของกัมพูชานะครับซึ่งภาพดังกล่าวผมก็ได้เล่าให้พี่น้องฟังว่ามันเกิดขึ้นที่บริเวณหลักเขตที่32ตำบลทับเสด็จอำเภอตาพระยาของ จังหวัดสระแก้ว และเป็นการปฏิบัติภารกิจของหน่วยเฉพาะกิจตาพระยากองกำลังบูรพากองทัพภาคที่ 1 อันนี้นะครับผมอยากให้พี่น้องประชาชนคนไทยพี่น้อง FC ของ Pranprichannel ของลุงนนท์เนี่ยนะครับช่วยมาฝากข้อคอมเมนต์ให้กำลังใจพี่น้องทหารไทยของเราด้วยโดยเฉพาะในพื้นที่กองทัพภาคที่1เนี่ยนะครับเพราะว่าวีรกรรมของพวกท่านเนี่ยมันสุดยอดพี่น้องเพราะว่ามีข้อมูลข่าวสารจากพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องในพื้นที่เนี่ยเขาแสดงความชื่นชมมานะครับเขาบอกว่าอย่างกรณีปราสาทสรกกทมซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วเนี่ยนะครับอันนั้นก็เป็นชาวบ้านร่วมมือกับกองกำลังบูรพาในการผลักดันให้ทางทหารของกัมพูชาออกจากบริเวณปราสาทสะดอกก๊อกธมนะครับเขาก็บอกว่าทหารของกองทัพภาคที่1เนี่ยมีความเชี่ยวชาญมีความเข้มแข็งได้ใจพี่น้องประชาชนเหมาะสมที่จะเป็นทหารไปรบปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองว่าอย่างนั้นนะครับส่วนภาคอื่นๆว่ายังไงพี่น้องนะครับกองทัพภาคที่1เนี่ยเขาแสดงผลงานให้เห็นอย่างเด่นชัดเลยเพราะฉะนั้นภาคอื่นๆภาค2ภาค3ภาค4ว่ายังไงนะครับหากมีข้อมูลข่าวสารในเรื่องของความกล้าหาญนะครับส่งคลิปมาให้ลุงนนท์ด้วยเพราะว่าอะไรลุงนนท์จะได้นำเสนอนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับ รอบๆประเทศบ้านเมืองของเราเนี่ยนะครับก็มีภัยคุกคามเยอะแยะทั้งเรื่องของยาเสพติดทั้งเรื่องกองกำลังทหารของว้าแดงที่รุกล้ำอาณาเขตเข้ามาที่ดอยหัวม้าฐานหนองหลวงและพื้นที่แยกย่อยกว่า9ฐานรวมทั้งนะครับตะเข็บชายแดนด้านอำเภออุ้มผาง อำเภอพบพระอำเภอแม่สอดอำเภอ แม่ระมาดท่าสองยางของจังหวัดตากด้วยนะครับขณะนี้ที่มันโด่งดังในขณะนี้ก็คือชายแดนที่เชื่อมต่อกับประเทศกัมพูชาไม่ว่าจะในพื้นที่ตาพระยาโคกสูงอรัญญประเทศคลองหาดนะครับขณะนี้ฝากฝั่งของกัมพูชาเนี่ยนะครับก็พยายามที่จะบุกพยายามที่จะรุกเข้ามานะครับลุกล้ำอาณาเขตของประเทศไทยเข้ามาแต่ในส่วนของกองทัพภาคที่1ขณะนี้นะครับอย่างผมนนท์นาวินนะครับหรือว่าลุงนนท์ของพี่น้องรวมทั้งพี่น้อง FC เนี่ยนะครับก็รู้สึกว่ายินดีนะครับชื่นชมส่วนกองทัพภาคที่2บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลนะครับก็อยากจะให้ดูกองทัพภาคที่1เป็นเยี่ยงอย่างพี่น้องอย่าไปกลัว อย่าไปกลัวทหารของกัมพูชาอย่าไปกลัวทหารของเขมรถ้าพูดได้พูดพี่น้องนะครับถ้าไม่เชื่อฟังเนี่ยต้องพยายามเข้าไปปรามแสดงคำพูดปฏิกิริยาเนี่ยให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้เห็นว่าท่านคือทหารที่มีหน้าที่ปกป้องราชอาณาจักรของประเทศไทยนะครับเดี๋ยวมันมีข้อมูลข่าวสารใดๆผมจะนำมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังกันอีกคลิปนี้คุยกับพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ